เป็นคุณยาย เดี๋ยวคุณยายลงสีทองดิเอ้ยสีม่วงดีไหม
เออ
ทำแบบนกหงส์หยกอะลูก
เทาอะสวยหรือว่าถ้าทองสีเทาใช่
สีเทาสวยกว่าอืมเทาอะสวยกว่า แต่บางทีเราออกมาเราทำมันไม่ได้เทามันต้องกัดผมคนส่วนมากอะกัดแล้วก็กัดแล้วออกมาเทา
ทำไฮไลท์เหมือนหมอพรทิพย์ก็ได้ ทำมันเจ็ดสีไปเลย
เออ
เหมือนเหมือนปลาทองอ่ะ
แบบนก นกหงส์หยก
สระแชมพูม่วง
หลานน่าจะตกใจ
นกหงส์หยก
บ่อยๆก็ได้ค่ะ
ฮะ
สระแชมพูม่วงบ่อยๆก็ได้ค่ะลงทุกครั้งทุกครั้งเดี๋ยวมันจะกลายเป็น
นกนกทิพย์ดีกว่า
ไอแชมพูม่วงเป็นยังไงอีกอะ
เทา ไปซื้อตามทั่วไปได้เลยไปอ่านเอามันเป็นเขาเรียกเขาเรียก
เหรอ
แชมพูเหรอคะ
แชมพูแชมพูม่วง
ลองครับเป็น
อ่าเดี๋ยวไปร้านหน่อยลูก
จะประจำเลยเดี๋ยวมันจะ
เป็นรองทรง
เหรอ
กลายเป็น
สูงนะครับ undercut นะช่างใหญ่ใช้รองฟันเบอร์สามนะ
แรกๆจะกลายเป็นม่วงก่อนม่วงม่วงม่วงแต่ทีนี้พอขาวหมดหัวมันจะกลายเป็นเทาเอง
เอออย่างนั้นเราซื้ออยู่นะเออ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกแชมพูอะไรนะจำไว้ที่
แชมพูม่วงค่ะ
ร้านตรงนี้ก็มีมั้งน่าจะ
มีทั่วไปเลยค่ะเดี๋ยวนี้มีขายเยอะ
โอ้ตายตายแล้วฉัน
ไม่ต้องไปกัดผมด้วย
ไม่ทันสมัยเลย เสียด้วยผมนะ
ให้มันเสียใช่ค่ะ
อ๋อซื้อแชมพูม่วง
แชมพูม่วง
เหรอ
ทรงรองทรงสูง undercut นะ ทุยอะไรทุยกลางๆด้วยเดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่จองคิวเข้ามา สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะ
หัวยาว
ร้านอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมครับ
เวลาเราไปทำเองจะได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันก็รีบหมดต้องเซ็ต
ไม่ต้องเซ็ต
เข้าร้านค่ะ เข้าร้านให้ให้ช่างเขาเซ็ตให้
เซ็ตเองก็ได้
นู่นนู่นนู่นให้คนโดนเซ็ตให้หน่อย
ส่วนมากที่บ้านไม่ค่อยทำเสริมสวยกันเนาะไม่ค่อยชอบเข้าร้าน
เหรอ
แม่ละค่ะเป็นคนตัดผมให้
เสริม
เหรอ
ที่บ้านทุกคนตัดให้หมดเลยค่ะ
ยังยาวอยู่ตัดอีก
ไม่ไม่ไม่ลูกคงลูกเขยตัดให้หมดเลย
ยิ่งจนช่วงโควิดอย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนค่ะ
เพราะว่าไม่ได้เรียนตัดผมหรอกแต่ชอบชอบดู
เออ ตัดมั่วๆไปเลย
ดูในกูไม่ดูใน
กันเอง
Google เนี่ยค่ะ
ครับครับ
ดูเสร็จแล้วก็ตัดอย่างนี้ทรงอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ทำก็ทำได้นะ
ครับครับ ลุยไปเลย
อ่า
โอเค กลับบ้านได้ค่ะ
ไปขอเข้าห้องน้ำก่อน
จ้าจ้า
มีแต่ตรงนี้นะ เอาไหม
ไว้ข้างบนจะไปดัด